สวัสดีค่ะ พบกับเนยนะคะ และเรื่องบ้านๆ by เจ Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะคะ ต้องมาติดตามชมเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่บ้านศุภศิรินะคะ อยู่ที่ตำบลบึงค่ะ อำเภอศรีราชา สถานที่ใกล้เคียงค่ะ ก็จะมีเครือสหพัฒน์นะคะ แล้วก็จะมีตลาดวรกิจค่ะ รวมไปถึงนะคะ ก็ยังอยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟภาคตะวันออกด้วย แล้วก็อยู่ใกล้ๆค่ะกับเมกะโฮมบ่อวินนะคะ ส่วนภายในโครงการค่ะ ก็จะมีทั้งระบบรักษาความปลอดภัย โดยรปภ.ค่ะ และกล้องวงจรปิดนั่นเอง สำหรับบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับพื้นที่โซนหน้าบ้านค่ะ ก็จะค่อนข้างมีพื้นที่นะคะ คุณผู้ชมค่ะสามารถจอดรถได้หนึ่งคัน มีพื้นที่ไว้ให้นั่งเล่นค่ะ แล้วก็มีสวนหย่อมขนาดเล็กด้วย ส่วนภายในตัวบ้านค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว หนึ่งชั้นค่ะ ขนาดประมาณ สี่สิบห้า ตารางวา มี สอง ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ สอง ห้องนอนค่ะ ด้านในนะคะเข้ามาเนี่ยห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่นะคะ ก็คุณผู้ชมสามารถจัดแต่งค่ะเป็นห้องรับแขกนะคะ หรือว่าทางด้านนี้ค่ะจะแบ่งโซนเป็นห้องพักผ่อนห้องรับประทานอาหารนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับห้องนอนของบ้านหลังนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สอง ห้องค่ะ ซึ่งจะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันเลยนะคะ คุณผู้ชม สำหรับห้องบริเวณด้านหน้าค่ะ ก็จะมีกระจก สอง บานนะคะ คุณผู้ชมสามารถวางที่นอนได้ค่ะ ตั้งแต่ขนาด สามถึงหก ฟุตค่ะ หรือว่าจะวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อาทิเช่น โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้าค่ะ ก็สามารถวางได้ค่ะ มาดูอีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ซึ่งห้องนี้ค่ะ จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ มีกระจกให้หนึ่งบาน คุณผู้ชมเนี่ยยังสามารถทำเป็นห้องดูหนังนะคะ ห้องทำงาน หรือว่าห้องพระได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับห้องทางด้านหลังนะคะ ก็คุณผู้ชมสามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ค่ะ จะเชื่อมต่อไปนะคะ ถึงบริเวณครัว แล้วก็ตรงด้านหลังเนี่ยจะมีห้องน้ำให้อีกหนึ่งห้องค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านศุภศิริ เริ่มต้นที่หน้าโฮมโปรศรีราชา ขับต่อไปตามทางคู่ขนาน สามจุดเก้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาใต้สะพาน ขับต่อไปอีก สามร้อย เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ขับต่อไปอีก หกร้อยห้าสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยกำลังมองหาบ้านนะคะที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ มีความเงียบสงบนะคะ แล้วก็อยากมาดูบ้านแบบตัวจริงเสียงจริงค่ะ สามารถติดต่อเราได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management ค่ะ หรือว่าติดตามเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทางช่องทางของ YouTube Channel ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management นะคะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าอีกมากมายค่ะ พร้อมยังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ส่วนสำหรับ อี พี หน้าเนี่ยเนยจะพาทุกท่านไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้เนยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ